สะใภ้ 100 ล้านไม่ทันได้แต่งคฤหาสน์หรูธันวาสุริยจักรรวยติดอันดับ 1 ใน 4 ของสปป.ลาวค่ะสำหรับธันวานั้นเกิดในครอบครัวฐานะปานกลาง ซึ่งทำธุรกิจในตัวเมืองปากเซ แขวงจำปาสักประเทศลาว บิดามีเชื้อสายไทยจีนและฝรั่งเศส ส่วนมารดานั้นมีเชื้อสายไทยจีนและเวียดนามค่ะ โดยเมื่อไม่นานมานี้ธันวาได้พาแฟนละครไปเปิดบ้านที่ประเทศลาว ได้เผยว่าเนื่องจากมีพื้นที่พ่อและแม่ตัวเอง ครอบครัวชอบฟุตบอลหนักมากจึงได้ทำสนามฟุตบอลให้คนเช่า พอตั้งลูกทีมแต่บอลกันเป็นประจำก่อนที่ธันวานั้น จะไปเจอกับน้องสาวคือเปิ้ลและเป้า พร้อมทั้งคุณพ่อคุณแม่เรียกว่าสวยหล่อกันทั้งบ้านค่ะ นอกจากดูแลสนามบอลดูแลลูกค้าที่มาร้านอาหาร น้องสาวพระเอกดังยังมาส่งภาษาลาว เชิญชวนคนมาเที่ยวปากเซมาเที่ยวที่ร้านด้วยค่ะ โดยทางด้านนางเอกสาวกรีนอัษฎาพรประกาศเลิกธันวาพร้อมข้อความผ่านทางบนอินสตาแกรมส่วนตัว เผยถึงสาเหตุเลิกราเอาไว้ว่าเราสองคนใช้เวลาตัดสินกันอยู่นานค่ะ และคิดว่าจะทำยังไงดีและเราก็ได้ข้อสรุปแล้วว่า เราอยากออกไปค้นคว้าหาความฝันตามเป้าหมายของตัวเอง เลยอยากเดินเส้นทางของเราที่ได้ตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง และก็เลยตกลงกันอย่างมีเหตุผลว่า เราขอลดสถานะเป็นเพียงเพื่อนที่ดี และคนที่หวังดีต่อกันและกัน ให้เป็นความรู้สึกที่ดีแบบนี้ตลอดไปนั่นเองค่ะ